ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เขาร่มก่อน วันนี้เปิดเทอมวันแรกดีใจไหมคะ ทางไหนคะ เอาฝาเออเก่งมากค่ะ เอาเป๋ามาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ถือดีสิ แม่ไปไหน ก็ไปแองสั้นลูกไปไปไหนดิ ก็ไปห้างเก่าเคยไป สวัสดีครับ
อ่าเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม เอาที่เอาอีกไหม โอเค
Water is inside water.
คิดถึงเพื่อนเหรอคะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ